สวัสดีจ้าทุกคน Goedemorgen นะคะ Goedemorgen ภาษาดัตช์ เอ้า น้องรู้จักผู้ชายคนนี้ทางเว็บเดท เป็นผู้ชายคนเดนมาร์ก ก็คุยกัน ก็รู้สึกว่า เออ คนนี้คุยถูกคอดีเว้ย คุยสนุก เพราะว่าน้องก็ออนเว็บเดทมาประมาณ 3 ปี ก็ยังบ่มีผู้ใดจริงจัง มาแล้วก็ไป มาแล้วก็ไปจั่งซี้นะ พอคุยกับคนนี้ ก็รู้สึกว่าโอเคทุกอย่าง น้องนี่อายุ 30 มีลูกติดสองคน ซึ่งน้องเลี้ยงลูกเอง น้องอยู่กับพ่อกับแม่ กับพี่ชายน้องอยู่ ผัวนี่ปากันไปแต่โดนแล้ว ผู้ชายอายุ 37 ผู้ชายโสด บ่เคยแต่งงาน บ่มีลูกว่าซั่น ตามที่เพิ่นบอกน้องว่า หลังจากคุยกันไป 2 เดือน ทันได้ให้สถานะกันเด้ ก็รู้สึกว่า โอ้ ถูกคอกันดี ชอบพอกัน พอฮอด 2 เดือน น้องก็เลยลองถามเบิ่งว่า ตอนเนี้ยคุณคุยกับผู้หญิงจักคน ผู้ชายเลยบอกว่า คุยอยู่สองคน คือแบบคนอื่นตัดออกแล้ว ซึ่งผู้ชายบ่ได้มีปัญหาว่าผู้หญิงมีลูกติด เขาโอเคเด้ เพราะว่าเขาเบิ่งจากโปรไฟล์แล้วก็น้องก็บอกได้ว่าฉันมีลูกติดสองคน ลูกติดอยู่กับฉัน ผู้ชายก็ เออ บ่มีปัญหา บ่มีปัญหาเรื่องลูกเรื่องหยัง บาดทีนี้ก็เลยว่า เธอมีแผนจะมาไทยบ่ ผู้ชายเลยว่า อีก 4 เดือนฉันจะมาไทย ก็ว่าสิมามื้อนั้นมื้อนี้ มาแน่นอน เธอแบบ ถ้าเธออยากเจอฉันบ่ ผู้ชายก็ถาม ผู้หญิงก็บอกว่า น้องเจ้าของเรื่องก็ว่าแน่นอน ฉันคุยฉันก็ต้องอยากเห็นอยากเจอเธอ อยากมาพ้อกัน โอเค ผู้ชายก็โอเค ว่าฉันจะมา 2 อาทิตย์ แต่ว่าฉันจะเจอเธอได้ 1 อาทิตย์เด้ อาทิตย์เดียวได้ 7 มื้อ ผู้หญิงเลยว่าเป็นอิหยัง ผู้ชายก็บอกตรงๆเลยว่า กับอีกคนนึงฉันต้องให้เวลาเขาอาทิตย์หนึ่งคือกัน เพราะว่าฉันก็มาเรียนรู้กันกับเขา กับเธอคนนั้น ฉันก็อยากรู้จักเธอคนนั้นคือกัน เพราะว่าฉันก็คุยมาคือกันกับคุยกับเธอ ผู้ชายก็บอกว่า แล้วแต่เธอนะ แล้วแต่เธอจะสะดวกเจอฉันไหม เพราะว่าผู้ชายเขาก็เว้าตรงๆแหม ฝรั่งเนี่ยเขาเว้าตรงอยู่แล้ว ว่าแต่ถามเขา ส่วนมากเด้อ ส่วนน้อยก็ตอแหล บ่แม่นทุกคนจ้ะ ก็ฮอดปุ๊บ เจ้าของเนี่ย ตอนแรกเจ้าของก็คิดหนักอยู่เด้ ก็แบบ มันก็เสียใจอยู่ว่าแม่นเขาคุยกับเจ้าของผู้เดียว เพราะว่าเจ้าของนี่ตัดผู้อื่นออกเบิดเด้ เจ้าของคุยกับคนนี้ผู้เดียว ฝรั่งผู้นี้ผู้เดียว แต่ว่าก็ไปปรึกษาผู้นั้นผู้นี้ล่ะ ผู้นั้นผู้นี้ก็ว่า เออ ทุกคนมันทันได้คบกัน มันก็มีสิทธิ์ที่ว่าจะคุย เขาก็บ่ได้ห้ามว่าให้เขาคุยกับไผนี่ แต่ว่าเฮาบ่คุยกับคนอื่นเอง แล้วก็ไปเจอก็ไปเจอโลด แม่นก็แม่น บ่แม่นก็บ่แม่นตั๋ว อิหยังซี้นะ น้องก็เลยตัดสินใจว่าไปเจอ พอฮอดมื้อมา น้องได้เป็นคนแรกเลยเด้ ฝรั่งจะมาเจอน้องก่อน 7 มื้อ น้องก็ไปรับอยู่สนามบิน น้องมีรถเด้ น้องก็ขับรถไปรับฝรั่ง รับมาฝรั่งก็ไปเข้าเช็คอินโรงแรม ไปนอนโรงแรมไปนั่นล่ะ แต่ว่าในการอยู่กับฝรั่งนี่ น้องนี่ แม่น้องน่ะเบิ่งลูกให้ กลางคืนน้องอยู่กับฝรั่งได้ อยู่ได้หมดมื้อ ยกเว้นว่า <laughs> เดี๋ยวค่อยเว้าไว้ ยกเว้นว่ายามมื้อเช้า น้องนี่ต้องออกมาจากโรงแรมแต่เช้า เพื่อว่ามาแต่งตัวให้ลูกไปโรงเรียน พอส่งลูกไปโรงเรียนแล้วน้องก็คือไปได้หมดมื้อ ยามมื้อแลงอะ แม่น้องก็จะมารับให้ หรือว่าพี่ชาย เพราะว่าในการคุยกับฝรั่งอะ แม่น้อง อ้ายน้อง พ่อน้องรับรู้หมด กะเพราะว่าคนเนี่ย ฝรั่งคนนี้ก็บ่แม่นว่าคนแรกที่มาหาน้องเด้ เพิ่นก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะ ยามมื้อเช้าคือเจ้าต้องฟ้าวมาแต่งตัวแล้วก็เอาลูกไปส่งโรงเรียน พอส่งโรงเรียนแล้วเจ้าไปไสเจ้าก็ไป ยามมื้อแลงยายก็ไปรับให้ ก็สิเป็นจั่งซี้นะ อยู่ 7 มื้อวนกันอยู่จั่งซี้ล่ะ ซึ่งน้องก็บอกฝรั่ง ฝรั่งก็โอเค บ่มีปัญหา ฉันรับได้ เพราะว่าเธอก็อยู่กับฉันตลอด พอครบ 7 มื้อ แต่ว่าในระหว่างที่คุยกันน่ะ ยามผู้หญิงส่งข้อความมา ซึ่งน้องก็ถาม ยามฝรั่งตอบอะ น้องก็ถามว่า ผู้หญิงคนนั้นส่งข้อความมาหาเธอติ ฝรั่งก็บอกว่า ใช่ เขาส่งข้อความมาหาฉัน แต่ว่าฝรั่งก็บ่วิดีโอคอลเด้ ยามผู้หญิงสิกดแบบวิดีโอคอลมา ฝรั่งก็กดถิ่ม เพราะว่าฝรั่งน่ะบอกว่าเขาก็ให้เกียรติน้องในการเดทกับน้อง แต่ว่าข้อความนี่เขาก็ส่งมั่งว่าเขาอยู่ไทยอยู่จั่งซั้นจั่งซี้ อ้าว พอครบ 7 มื้อก็ลากัน ฝรั่งก็ไปของฝรั่งเนาะ น้องว่าน้องจะไปส่งฝรั่งบ้านผู้หญิงคนนั้น คือเจ้าของอยากรู้แหม แต่ว่าฝรั่งก็ว่าไม่ต้อง ฉันจะไปของฉันเองจั่งซี้ล่ะ ฝรั่งก็ไปของเขา น้องก็ไปส่งฝรั่งอยู่อันนั้นล่ะ ไปส่งฝรั่งสนามบิน ฝรั่งก็ไป ในระหว่างที่ฝรั่งอยู่กับผู้หญิงอีกคนหนึ่งอะ น้องก็เป็นแบบใจเสียอยู่ ก็เป็นกระวนกระวายนั่นอยู่ แล้วก็น้องก็คือกัน น้องส่งข้อความหาฝรั่งก็ตอบ แต่ว่าน้องขอวิดีโอคอล ฝรั่งบ่ให้ ฝรั่งบอกว่า no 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 เลย คือฝรั่งว่าฝรั่งก็ให้เกียรติผู้หญิงคนนั้นที่ฝรั่งเขาเดทอยู่แหม ก็สิบ่ยอมวิดีโอคอล จนมื้อฝรั่งจะกลับ น้องก็เลยส่งข้อความว่า ฉันจะไปส่งเธอสนามบินได้บ่ ฉันไปเจอเธอสนามบินได้บ่ ฝรั่งก็บอกว่า ไม่ได้ น้องก็ถามว่า เพราะอะไร เพราะผู้หญิงคนนั้นไปส่งคุณที่สนามบินใช่ไหม ฝรั่งก็ตอบว่าใช่ ฝรั่งก็ตอบตรงๆ เลย น้องก็จอยไป ทีนี้ก็บอกว่า พอฉันถึงประเทศอะ ฉันจะติดต่อเธอกลับมา ทุกอย่างก็คือโอเค พอฝรั่งก็กลับประเทศไปแล้ว ประมาณ 2 มื้อละ ฝรั่งก็ติดต่อมา ก็ถามว่าเป็นจั่งใด ฝรั่งก็ว่า จากที่ว่าฉัน สัมผัสผู้หญิงสองคนนี้แล้ว ฝรั่งเลยบอกว่าขอคบกับน้องแค่เพื่อน ฝรั่งบ่ไปต่อ ผู้หญิงก็ถามว่าเพราะอะไร ฝรั่งเลยบอกว่า คือแบบว่าน้องมีเวลาให้ ถามว่าฉันชอบเธอไหมนี่ชอบเด้ ทุกอย่าง คือแบบดีทุกอย่าง แต่ว่าน้องอะบ่มีเวลาให้เขาที่ว่าอยู่นำกันเต็มที่แหม เพราะว่ายามมื้อเช้าน้องก็ต้อง คือว่านั่นล่ะ มาส่งลูกเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้ลูกไปโรงเรียนก่อนจั่งมา แต่ว่าอีกผู้หญิงคนหนึ่งอะ เขาก็มีลูกติดเด้ แต่ว่าผู้หญิงคนนั้นเขาเลิกกัน ลูกก็อยู่กับนั่นล่ะ แต่ว่าพ่อแม่เขาน่ะสามารถแบบดูแลลูกเขาได้แหม บ่ได้มาว่าตื่นขึ้นยามมื้อเช้าต้องพาลูกไปโรงเรียน แล้วค่อยกลับมา เขาให้เวลากับอันนี้ได้เต็มที่ เขาเลยในที่สุดเขาได้ตัดสินใจว่าเขาเลือกผู้หญิงคนนั้นดีกว่า คือผู้หญิงคนนั้นโอเคกว่าน้องแหม น้องก็เลยคือแบบมาเว้าให้ฟังซื่อๆดอกว่าน้องอกหัก เพราะว่าจั่งใดเขาก็เลือกคนนั้นแล้ว เขาบ่เอาน้องนะ อันนี้น้องบ่ได้มาเอาอันว่าคิดว่าจั่งใดจั่งใดนี่ น้องบ่ได้คิด เพราะว่าน้องก็เคารพการตัดสินใจ ตอนแรกอะส่งข้อความไปง้อ เพราะว่าเจ้าของก็คิดว่าถ้าเจ้าของไปอยู่พุ้น พ่อแม่ก็สามารถเลี้ยงลูกให้ได้ แต่ว่าฝรั่งว่าบ่เอา ฝรั่งเลือกคนนั้นแล้ว อันนี้ก็มาเว้าให้ฟังกันซื่อๆ ก็ฝากคลิปข้อย ฝากกดไลค์กดแชร์ อ้าว จะคอมเมนต์ แสดงความคิดเห็นจั่งใดก็คอมเมนต์มา ขอบคุณมากๆ ค่ะ